เพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหากระดาษทิชชู่ที่จะเลือกมาใช้นะคะแล้วก็ต้องการกระดาษทิชชู่ที่เหนียวนุ่มคุณภาพดีเกรด A ไม่บาดผิวนะคะ แนะนำกระดาษทิชชู่ตัวนี้นะคะ กระดาษทิชชู่คุมะนะคะ เป็นกระดาษทิชชู่ที่มีรีวิวเยอะมากๆ เป็นร้อยๆพันๆรีวิวเลยนะคะ ซึ่งร้านที่เลือกมาเนี่ยก็จะเป็นร้านที่อยู่ในคะแนนสูงนะคะ ระดับ 4.5 ขึ้นไปนะคะ เป็นร้านที่เอามาปักตะกร้าไว้ให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าสินค้ามีคุณภาพดี แล้วก็จัดส่งได้ไวมากๆเลย การที่เราจะเอาสินค้ามาขายเนี่ย เราก็จะเลือกสินค้าในร้านที่มีคะแนนสูงๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียชื่อเสียงเราด้วย แล้วก็ทำให้เพื่อนๆหรือลูกค้าที่สั่งเนี่ยได้สินค้าตรงปก แล้วก็สินค้าไว สินค้ามีคุณภาพดีตามปกเลยจริงๆนะคะ วันนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากจะได้กระดาษทิชชู่คุมะนะคะ ที่คุณภาพดีแล้วก็ส่งไวมากเลยนะคะ ก็เลือกร้านที่คัดเกรดมาให้แล้ว เป็นร้านเกรด A ส่งไวนะคะ คุณภาพดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าการันตีจากการมีรีวิวเยอะมากๆเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจก็กดสั่งซื้อกันมาได้เลยนะคะเพื่อนๆ กระดาษทิชชู่เหนียวนุ่มคุณภาพดี